ค่ะสวัสดีนักเรียนชั้นป .สี่ ทุกคนนะคะ สวัสดี อ่านักเรียนชั้นป .สี่ ตอนนี้มันเป็นหลักสูตรใหม่แล้วเนาะแสดงว่าทุกคนอ่ะจะได้เรียนพวกวิทยาการคำนวณพวกการ สัญลักษณ์ของผังงานต่างๆอ่ะ เดี๋ยวครูจะลองให้ดูนะคะอ่ารูปรูปรูปฟุตบอลอันนี้มีสัญลักษณ์คล้ายกับ ผังงานของอะไรคะ อ่ะ วงกลม เหมือนผังงานในการเขียน flowchart คือ คือสัญลักษณ์อะไรคะ อ่า อ่าแล้วแล้วต่อมารูปจอทีวี สี่เหลี่ยมสี่เหลี่ยมเหมือนกับอะไรคะ Process อ่า แสดงว่าเราก็มีความรู้พื้นฐานเกี่ยวกับเรื่องนี้กันแล้วเนาะ เดี๋ยวทีนี้ครูอยากจะทดสอบนักเรียนแต่ละคนแต่ละห้องเอ้ยแต่ละคนในในห้องเรียนนะคะว่า มีความรู้ครบ ทุกสัญลักษณ์ไหมอ่ะครูจะแบ่งกลุ่มให้นะคะฝั่งนี้ส่งตัวแทนออกมาหนึ่งคนฝั่งนี้ส่งตัวแทนออกมาหนึ่งคนค่ะ อ่ะ ออกใครออกมาเร็วครูบวกคะแนนเพิ่มให้นะฝั่งไหนออกมาก่อน อ่ะ อ้าวฝั่งนี้ไม่ออกมาคะ ออกแล้วโอเค ครู อ่ะครูจะอธิบายกติกาการเล่นเกมนี้นะก็คือเอามายืนตรงฝั่งของตัวเองเลยค่ะ ก็คือ ครูครูจะให้ตัวแทนที่ออกมาเนี่ยเป็นคนตอบตอบคำถามโดยให้คนที่อยู่ข้างในเนี่ยใบ้ให้เพื่อนฟังอย่างเช่นสมมุติอันนี้เป็นรูปอะไรนะเหมือนสัญลักษณ์อะไร connector คนข้างในนะคะครูจะให้ตัวแทนจับฉลากเป็นตัวอักษรถ้าสมมติปอปลาคนข้างในก็จะต้องใบ้เป็นแค่คำพูดเป็นอักษรที่ใช้ปอปลาเข้าไปผสมเท่านั้น เข้าใจไหมเดี๋ยวครูสมมุติว่ารูปสี่เหลี่ยมต้องพูดว่าอะไรคะ
ปุ๊บปีเปียม
ใช่แบบนี้โอเค เดี๋ยวครูจะจับครูจะจับเวลานะคะมันจะ มีทั้งหมดสามรูปทีมไหนทำได้เร็วที่สุดครูจะบวกคะแนนให้ฝั่งทีมนั้นค่ะ แล้วคนที่เป็นตัวแทนออกมาก็จะครูจะบวกเพิ่มให้ด้วยโอเค สองสองคนนี้มาจับฉลากได้เลยค่ะ มา อ่ะเลือก จับชุดจับชุดคำถามค่ะ
จับฉลากแต่ไม่จับมือครู
อ่ะ
ไม่ได้หรอกนะ
โอเค อ่าคนนี้ได้ฝั่งนี้ได้ชุดที่หนึ่งนะคะฝั่งนี้จะได้เล่นก่อนค่ะอ่าเปิดตัวอักษรที่ต้องใช้ให้เพื่อนดูค่ะ ตัวอะไรคะ ออ่างโอเค ตัวแทนห้ามมันหันหลังมานะคำ คำถามชุดที่หนึ่งอ่าฝั่งนี้ใบได้ค่ะ ตัวแรกใบตั้งแต่อันนี้ไปก่อน
มันแอบหันน่ะมันเห็นแล้วอ่ะ
อ้าว
ใบยังไงอะครู
ไม่ผมก็ฟังละ
ใบโดยใช้ตัวอักษรออ่างอะค่ะพูดได้แต่ห้ามห้ามทำท่าทาง
เริ่มต้นเริ่มเริ่มต้นเริ่มต้นที่ศูนย์ เริ่มต้นที่ศูนย์
เอออ่าข้อถัดไปค่ะ
เออ
เอาเอาออกออก
อีเอียมอีตูนอีเอียวเอียตูน
เอาเข้าเอาเข้า
เอาเอาออกออก
อะไรอ่ะ ตัดสินใจ
เอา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 ออกเอาออก
เอาด้วยอร่อยแล้วเร็วยี่
อันต่อไป
ขอบคุณคือหอหีบ
อ่าเหลือเวลาอีกสี่สิบสี่วินาที
โปรเซสโปรเซส
อ่ากลุ่มนี้นะคะใช้เวลาไปเหลือเวลาทั้งหมดสามสิบเก้าวินาทีนะคะต่อไปเอากลุ่มที่สองได้เลยค่ะ ห้ามหันหลังห้ามหันหลังมานะตัวแทนอ่ะ เปิดดูเลยค่ะว่าตัวอักษรตัวอะไรจอจาน
โอ้ เจียมเจียม เจียมเจียม
อันนั้นมันออ่าง
โจเซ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 กินจุดเจ้าจุด
จีเจียม
กินจุดเจ้าจุด จุดเริ่มต้นจุดจบ กินจุดเจ้ากินจุด กินจุดเจ้าจุดเจ้าเจ้าออกออก กินจุดเจ้าจุด
เหลือเวลาอีกสี่สิบวินาที
จันเจ๊กจันคอนเนคเตอร์
กลุ่มนี้ใช้เวลาไปสามสิบสามวินาทีนะคะ กลุ่มนี้ชนะไป หนึ่งวินาที อ่าฝั่งนี้เดี๋ยวจดชื่อไหมครูด้วยนะเดี๋ยวครูจะบวกคะแนนให้ตบมือให้เพื่อนที่เป็นตัวแทนหน่อยค่ะ อ่าแสดงว่าห้องนี้นะคะมีความรู้เกี่ยวกับผังงานของ flowchart ได้อย่างแน่นนะคะอ่าวันนี้ครูจะมาสอนเรื่องอัลกอริทึมในการแก้ปัญหานะคะอัลกอริทึมคืออะไรคะจากที่เรียนมา
กินจุดเจ้าจุด
เอ้ยหมดแล้วค่ะหมดเกมแล้วเนาะ อัลกอริทึมนะคะก็คือการจัดลำดับการทำงานอย่างเป็นขั้นตอนเมื่อเราทำงานอย่างเป็นขั้นตอนนะคะจะทำให้เราเป็นไงคะทำงานได้เป็นไงขึ้น
ดีขึ้นเร็วขึ้นครับ
เสร็จเร็วขึ้นเนาะ แล้วก็เมื่อเวลาเราเจอปัญหาเราจะมองเราจะแก้ปัญหาที่ต้นเหตุได้เร็วขึ้นค่ะ ส่วนเหตุผลเชิงตรรกะนะคะก็จะให้ความสำคัญเกี่ยวกับการคิดวิเคราะห์เนาะแล้วก็เรียงลำดับความสำคัญของขั้นของขั้นตอน เรียงลำดับความสำคัญของขั้นตอนเนี่ยก็คือในการเหตุผลเชิงตรรกะเนี่ยก็คือมีพื้นฐานมาจากอัลกอริทึม ค่ะ อ่าเดี๋ยวครูจะให้นักเรียนลองดูอันนี้ ลองคิด ว่ารูปต่อไปจะเป็นอะไร ดูรูปนี้เป็นรูปรูปอะไรคะ
วงกลม
วงกลมอันนี้
ดาว
อันนี้
เครื่องหมายบวก เครื่องหมายบวก
อ่าแล้วดู รูปภาพทั้งหมดนี้มันสลับที่กันใช่ไหมคะ
ค่ะ
นักเรียนคิดว่ารูปต่อไปมันควรจะเป็นยังไงคะตรงนี้จะเป็นรูปอะไรคะ
บนค่ะ ดาวอยู่ขวา
เออ
ดาวอยู่ล่างขวา
อ่าแล้วแล้วข้างบนอะไรคะ ตรงนี้ อ่าทำไมนักเรียนถึงคิดว่าเป็นรูปอย่างนั้นคะที่ตอบมา
มันคนซ้ายค่ะ
อ่าแสดงว่านักเรียนเนี่ยมีการคิดวิเคราะห์ในการแก้ปัญหาอ่า เดี๋ยวทีนี้จะครูจะมีเกมที่จะทำให้เราเนี่ยได้ลองคิดวิเคราะห์แก้ปัญหาดูเนาะอ่าฝั่งนี้ส่งตัวแทนออกมาสองคนค่ะ รีบออกมาเร็วๆฝั่งนี้ด้วย สองคน สองคนฝั่งละสองคน ครูมีเกมให้เล่นนะ ก็จะเป็นเกม เอ็กซ์ โอ หรือ O O X คือทุกคนเคยเล่นกันมาแล้วใช่ไหมตอนเด็กๆอ่า
เข้าไปถึงเอาเกขามา
ใครจะเป็นตัวแทนคนที่หนึ่งคะฝั่งนี้
เกม
เอา
โกเขา
ใครจะเป็นตัวแทนโอเคขอเสียงให้กับทีมนี้หน่อยค่ะ อ่าทีมนี้อย่าไปยอมเอาฝั่งนี้นะ โอเคครูจะให้นักเรียนนะคะ เล่น เอ็กซ์ โอ กัน
อ๋อไปเลย
อ่า ฝั่งนี้จะเป็นอะไรคะ X หรือ O
เป็น O หรือ A เป็น A O เป็น O
ฝั่งนี้นะคะ
เป็น X ค่ะ เป็น X
เป็น O ครับ
โอเค อ่าเขียนได้เลยค่ะ
ต้องสร้างตารางว่าครู
สร้างตาราง สองฝั่งนี้สองคู่นี้จะต้องแข่งกันแล้วครูจะเอาผู้ที่ชนะสองจากผู้ชนะสองทีมที่แข่งกันมาเจอกันเพื่อชิงที่หนึ่ง
คืออะไร
ก็สองคนนี้ใครชนะก็แข่งกับใคร
อ๋อจ้ะ
อ้าว
อ่ะเริ่มได้
เขาให้เริ่มเขาเริ่มก่อนเหรอคะ
หนูกับน้องเอ็ม อ่าใครเป็น X ใครเป็น O
เป็นไงค่ะ
อ่า O นะปล่อยยิงชุบว่าใครจะเริ่มก่อน
ทำไมอยู่ที่เป็น O อ่ะ
เฮ้ยถ้าชนะได้เริ่มก่อนเหรอคะ
ใช่ โอเค
เอาดิเอาดิ
M O ครับ
เพื่อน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 บอกสามารถเชียร์เพื่อนได้นะ
เชียร์ดิ
ไหนไหนวางกลางกลางไหนนี่นะ
อ่า
บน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 เอ็มเนี่ยเอ็มเอ็มเร็วเร็ว
เร็วเร็ว ฝั่งนี้ฝั่งนี้อันนี้เหรอ
อะไรนี่นี่ลงกลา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 งเออ
บอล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 อ่า
จบแล้วเสมอแล้วเสมอแล้ว และมึงแล้ว
อ่า
แล้ว
นี่ในการในการที่เราเล่นอ่ะเราต้องเราต้องมีการวางแผนเพื่อเราถ้าสมมติว่าเราอยากเป็นผู้ชนะเราต้องเลือกเส้นทางที่ดีที่สุดเพื่อจะทำให้เราได้ชนะได้อ้าวนักเรียนลบแล้วก็ทำใหม่
แล้วกูวาดใหญ่มากเลย
เออจะฉลาดนี่น่ะ
สมมติว่าสะอาดครับคุณครู
สมมติว่าสะอาด
อ่ะ
อ่ะ
เดี๋ยวครูจะจับเวลาเลยแล้วกันเพราะว่าเดี๋ยวมันจะช้าแล้วทำให้ เวลาเวลาครูเวลาครูยังมีอีกเยอะแต่ว่าเดี๋ยวจะทำให้เรามีความให้เราคิดแบบสั้นๆจะได้แบบว่ามีผู้ชนะโอเค
เออมา
จับเวลาละ ยี่สิบวินาที สิบเก้าวินาทีสิบแปด สิบเจ็ด สิบหก สิบห้า สิบสี่ สิบสาม สิบสอง หนึ่ง แปด เจ็ด อ้าวฝั่งนี้ชนะนะคะ อ้าว คู่ต่อไป
เดี๋ยวเดี๋ยวต่อไปให้คุณ
อ้าวครูจะจับเวลานะคะยี่สิบวินาที
ครูเลยครับครูแล้ว
เดี๋ยวมันมันคือเสียงที่หลอนมากเลยดิ
จริงไม่ใช่นาฬิกาปลุกอ่ะ
เช้าเช้าอ่ะ มอง
แล้วเข้าห้องได้ยังครับ
ผู้ผู้คนที่แพ้กลับไปนั่งที่ยังปรบมือให้กับผู้แพ้ของเราเลยค่ะเป็นกำลังใจให้เพื่อนเนาะต่อไปเราก็ คิดวิเคราะห์ให้มากขึ้นกว่าเดิมโอเคทีนี้เริ่มเลยค่ะจับเวลา
โอ้แล้วถ้าหนูชนะ
เอ๊ะ
สิบหก สิบห้า สิบสี่ สิบสาม
เจมชนะแล้ว จริงๆเลยเจมชนะ
เจมชนะเจมชนะ เอาเร็วๆเจมชนะ
โอเค ตบมือให้กับเพื่อนหน่อยค่ะ อ่ะ ผู้ชนะของเราก็เป็นตัวแทนจากฝั่งนี้แล้วก็ฝั่งนี้อย่างละคนเลยเนาะ
ค่ะ
ลบเลยอ่ะเราจะมาชิงผู้ชนะในวันนี้กันนะคะ อ่ะทีมเจมขอเสียงหน่อยค่ะ อ่ะ ใครใครเชียร์ยาหยีขอเสียงหน่อยค่ะ
เชียร์ยาหยียังแตกครับ
อ่ะ ใครจะเริ่มก่อนคะ
ผู้หญิง
อ่ะ lady first เนาะ lady first ก่อนค่ะ
เพื่อนหนูก็เป็น lady ค่ะ
อ่าเริ่ม ยี่สิบวินาทีนะคะเริ่มแล้วนะคะ
เอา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 
ริมล่างริมล่าง ริมล่างริมล่าง
ถูกป่ะถูกป่ะไปได้อีกล่าง
อะไรแหละอะไรแหละ
กลาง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 
เอาข้างล่างเออ
เอาบนบนเออ
เสมอแล้ว
โอ้ยมันเสมอแล้วเนี่ย
อ่าเสเสมอแสดงว่า
เด็กชนะค่ะครู
อ่า วันนี้เรามีผู้ชนะแล้วเนาะขอเสียงปรบมือให้กับผู้ชนะของเราในวันนี้หน่อยค่ะ อ่าครูครูจะถามว่าแล้วอ่าตบมือให้กับน้องยาหยีด้วยค่ะ โอเค นักเรียนอัลกอริทึมในการแก้ปัญหาคืออะไรคะจากการเล่นเกมนี้
หาเส้นทางชนะครับ
การวางแผนครับ
การวางแผนใช่ไหมการคิดวิเคราะห์เนาะ ครูจะสรุปให้ฟังว่าจากการเล่นเกมนี้นะคะเราต้องใช้เราสามารถกากาเครื่องหมายลงไปได้หลายช่องใช่ไหมแต่ถ้าเกิดว่าเราอยากเป็นผู้ชนะเราก็จะต้องคิดวิเคราะห์ว่าช่องทางไหนที่จะทำให้เราได้ผลลัพธ์ที่ดีที่สุดในอัลกอริทึมก็เช่นกันก็ใช้วิธีการแก้ปัญหาแบบนี้เช่นกันก็คือการคิดวิเคราะห์อย่างเป็นขั้นตอนเพื่อให้เราได้วิธีที่ดีที่สุดนะคะ ค่ะวันนี้จากเล่นเกมจบครูก็อยากจะให้นักเรียนประเมินตัวเองว่าหลังจากการเรียนครั้งนี้นักนักเรียนรู้สึกกับ ตรวจสอบตัวเองเนาะว่ายังไง อ่าเกณฑ์จะมีดีพอใช้ควรปรับปรุงนักเรียนคิดว่านักเรียนห้องนี้อยู่ในเกณฑ์ไหนคะดี
รีมากครับผม
โอเคค่ะวันนี้ก็ขอบคุณนักเรียนทุกคนที่ตั้งใจเรียนนะคะ ขอบคุณค่ะ
อ่าคุณครูเกวลินคุณครูเฟิร์นรู้สึกว่ากราฟน่าจะเบ้อยู่นะคะเบ้ซ้ายหรือเบ้ขวาดีไม่รู้คะแนน
แต่ผมชอบมากเลยครับไม่ไม่ การสอน
อ่าอ่ามีมีนักเรียนมีนักเรียน feedback ให้ผมชอบมากเลยครับ
ชอบอะไรหรอไม่ได้ชอบสอน
ครูเกวลินใช้เวลาไป สิบสี่จุดศูนย์ห้า ค่ะเวลาถือว่าปลอดภัยนะคะแต่ว่าหนูไปโดนคะแนนเรื่องเวลาตรงไหนรู้ไหมที่หนูใช้เยอะมากที่สุด ในกระบวนการทั้งหมด เออการนำเข้าสู่บทเรียนใช้เวลาไป ห้านาทียี่สิบห้าวินาทีถือว่าเยอะแล้วก็ แต่ว่ามันก็คุ้มนะเพราะว่าพอกระตุ้นผู้เรียนด้วยกิจกรรมพวกนี้ด้วยคำถามด้วยการแข่งเกมกันแล้วเนี่ยคือเกมหนูสนุกนะคะแต่ว่าเรื่องของเวลาที่เป็นตัวจำกัดให้เราแล้วทีนี้เราจะบริหารเวลายังไงเพราะหนูมีเกมอีกหลายๆเกมใน ระหว่างที่อธิบายซึ่งเกมเหล่านี้แหละก็ช่วยให้หนูได้คะแนนสี่ละเอ้ยไม่ใช่สี่ สี่ ห้าหลายหัวข้อเลยอาทิเช่นการอธิบายการเนื้อหาเนี่ยของหนูแม่นยำอยู่แล้วนะคะแล้วก็การตั้งคำถามการปรับคำถามตรงเนี้ย หนูมีภาพมาให้ผู้เรียนได้ตอบคำถามจากภาพโดยเน้นของเพื่อนนี่ค่อนข้างชัดเจนคือเน้นการคิดเลยให้ผู้เรียนได้คิดวิเคราะห์จากภาพแล้วก็ทุกข้อคำถามนะคะก็คือให้ผู้เรียนได้คิดตลอดเลยนะคะมีการเร้าและแปรเปลี่ยนความสนใจกิจกรรมเกมที่หนูใส่เข้าไปตอนแรกอาจารย์ยังนึกอยู่ว่าเอ๊ะหนูจะหนูจะอธิบายเนื้อหาตัวเองไปจนจบหรือเปล่าแล้วก็ค่อยมีเกมอ่ะสักพักแป๊บเดียวเองก็อาศัยเกมที่แฝงเนื้อหาให้ความรู้แล้วก็เรื่องของการคิดด้วยนะคะอันนี้ทำได้ดีเลยนะคะ ต่อมาเรื่องของการเสริมแรงแน่นอนพอมีเกมการเสริมแรงจะตามมาบ่อยมากถูกไหมเพราะว่าอ่ะพอออกไปปุ๊บตรงนี้ชนะตรงนี้ได้คะแนนมาละนะคะการปรบมือแล้วมีอีกหนึ่งอย่างที่เพื่อนใช้ในการกระตุ้นห้องเรียน ก็คือใช้เสียงเชียร์เห็นไหมพอมีเสียงเชียร์พอทุกคนได้ขยับแม้กระทั่งอ่ะขยับปากขยับมือหน่อยนึงก็มันรู้สึกว่าห้องมันจะไม่นิ่งนะคะพอห้องไม่นิ่งความสนุกความคึกคักของห้องเรียนก็จะจะมีอยู่เรื่อยๆอ่ะนะคะของหนูพอมันขึ้นมันขึ้นเรื่อยๆอ่ะความสนุกในห้องเรียนนะคะแต่ถ้าของใครไปอย่างนี้เรื่อยๆก็คะแนนก็จะเดินทางสายกลางเหมือนกันถูกไหมคะห้าก็จะอยู่ประมาณสามอ่ะอันนี้ถือว่ามาขวาเลยนะคะมาฝั่งขวานะคะขังฝั่งห้าคะแนนสื่อ ที่หนูโดนไปอย่างละคะแนนอ๋อเรื่องสรุปก่อนสรุปโดนไปหนึ่งคะแนนเพราะว่าอะไรครูสรุปคนเดียวเลยใช่ไหม หมดเวลานี่ธงเขียวสิบสี่นาทีเองหนูยังมีเวลาอีกสามนาทีด้วยซ้ำนะคะน่าจะให้ผู้เรียนร่วมสรุปด้วยไอตัวส่วนของการประเมินตรงนั้นถือว่ายังไม่ใช่เป็นส่วนสรุปเนื้อหานะที่หนูถามว่าผู้เรียนอยู่ในระดับไหนอะไรเงี้ยแล้วก็ให้ประเมินตัวเองอะนะคะ ต่อมาเรื่องของ PowerPoint สีสันข้อความนะคะถือว่าขนาดเนี่ยชัดเจนอยู่แต่การทำ PowerPoint ระวังถึงแม้อันนี้ยิ่งเป็นเด็กเล็กด้วยนะคะเด็กเล็กฟอนต์ต้องมีหัวแล้วก็ควรจะเป็นฟอนต์ที่ เป็นฟอนต์มาตรฐานไว้ก่อนนะคะระวังพวกพวกฟอนต์ freehand freehand ก็คือเหมือนของเพื่อนเมื่อกี้เป็นฟอนต์ที่คล้ายๆลายมือเขียนน่ะนะคะเพราะว่าถ้าตัวมันเล็กหรือเครื่องฉายไม่ชัดเจนอะไรเงี้ยมันจะทำให้การอ่านเนี่ยยากขึ้น นะคะแต่ดีที่ของหนูตัวมันใหญ่ นะคะการเลือกฟอนต์ระวังด้วยนะคะต่อมา บุคลิกภาพอันนี้เต็มๆนะคะพูดจังหวะจากคนในการพูดฟังเสียงดังฟังชัดไม่พูดเร็วเกินไม่ช้าเนิบจนน่าเบื่อเกินนะคะ แล้วก็มีลูกเล่นในการบิ้วเกมอ่ะถือว่าดีนะคะเกมเนี่ยต่อให้สนุกแค่ไหนถ้าคนเล่นหมายถึงคนนำเกมอ่ะพาไม่สนุกมันก็ไม่สนุกเหมือนกัน นะคะอ่ะเรื่องของการเอาใจใส่ผู้เรียน อันนี้แล้วก็การมีส่วนร่วมหนูผู้เรียนมีส่วนร่วมแค่แค่กี่คน ตลอดสิบห้านาทีของหนู หกคนอืมนะคะเพราะฉะนั้นควรจะมีคำถามที่ผู้เรียนคนอื่นๆได้ร่วมเล่นด้วยอะไรเงี้ยเช่นพอออกเล่นเกมอาจจะต้องให้ผู้เรียนขอตัวช่วยมีตัวช่วยมือมีทีมเพิ่มกว่านี้ไหมอะไรเงี้ยนะคะแต่อาจารย์เข้าใจหนูวางแผนมาเท่านี้เพราะว่ากลัวเรื่องเวลา ใช่ไหมคะแต่แต่ละช่วงที่ใช้เกมก็ใช้เวลาเยอะอยู่ดีนะคะ เพราะฉะนั้นตรงนี้โดนไปเพราะว่าส่วนใหญ่ยังไม่ได้มีส่วนร่วมนะคะมีส่วนร่วมก็คือร่วมเป็นกองเชียร์เมื่อกี้นะคะหักไปแต้มหนึ่งการใช้วิธีในการประเมินผลอันนี้ใช้หลากหลายนะคะจากคำถามบ้างการประเมินตนเองบ้างแล้วก็นี่แหละการเข้าไปร่วมเกมนะคะก็เป็นเหมือนเป็นการประเมินว่าผู้เรียนยังอยู่กับเรายังเข้าใจเรื่องที่เราสอนถ่ายทอดไปมากน้อยแค่ไหนนะคะการควบคุมชั้นเรียนไม่ได้ทำเลย ใช่ไหมหนูไม่มีโอกาสวางไมค์จากตรงนั้นมาเลยรันอยู่หน้าห้องตลอดนะคะอาจารย์ให้อยู่ที่สามเนาะพอเรื่องของเวลาก็แน่นอนพอกิจกรรมแรกมันกินเวลาไปเยอะโดยภาพรวมมันก็ทำให้เวลามันไม่เหมาะสมนะคะโดนไปหนึ่งแต้ม อ่ะเดี๋ยวมาเอาอันนี้ไป รวมคะแนนแล้วก็อาจารย์มัวแต่ดูเกมหนูยังไม่ทันได้ คอมเมนต์แผนเลยเดี๋ยวแผนอาจารย์ดูให้ในโน้ตอีกทีนึงในระบบหนูส่งเทรนอินครบแล้ว